บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบสองเดือนตุลาคมในหัวข้อเรื่อง ได้รู้จักและได้รัก และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สองซามูเอลบทที่เก้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบนะครับ พระธรรมสองซามูเอลบทที่เก้า ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ดาวิดรับสั่งว่า พงศ์พันธุ์ของซาอูลนั้น มีเหลืออยู่บ้างหรือ เพื่อเราจะสำแดงสัจจกรุณาแก่ผู้นั้นโดยเห็นแก่โยนาธาน มีมหาดเล็กในวงซาอูลคนหนึ่ง ชื่อสิบา เขาก็เรียกให้มาเฝ้าดาวิด และพระราชาตรัสกับเขาว่า เจ้าคือสิบาหรือ เขาทูลตอบว่า ข้าพระบาทคือสิบาพะยะค่ะ พระราชาจึงตรัสว่า ไม่มีใครในวงซาอูลยังเหลืออยู่บ้างหรือ เพื่อเราจะได้แสดงความรักมั่นคงของพระเจ้าต่อเขา สิบากราบทูลพระราชาว่า ยังมีโอรสของโยนาธานเหลืออยู่คนหนึ่ง เท้าของเขาเป็นง่อยพะยะค่ะ พระราชาตรัสถามเขาว่า เขาอยู่ที่ไหน สิบาจึงกราบทูลพระราชาว่า เขาอยู่ในเรือนของมาคีบุตรอัมมีเอลในเมืองโลเดบาพะยะค่ะ แล้วกษัตริย์ดาวิดรับสั่งให้คนไปนำเขามาจากเรือนของมาคีบุตรอัมมีเอล ที่โลเดบา เมฟีโบเชตโอรสของโยนาธาน ราชโอรสของซาอูลได้มาเฝ้าดาวิดและซบหน้าลงกราบถวายบังคม และดาวิดตรัสว่า เมฟีโบเชตเอ๋ย เขาทูลตอบว่า ดูเถิด ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาท และดาวิดตรัสกับท่านว่า อย่ากลัวเลย เพราะเรา จะสำแดงสัจจกรุณาต่อท่าน เพื่อเห็นแก่โยนาธานบิดาของท่าน และเรา จะมอบที่ดินทั้งหมดของซาอูลราชบิดาของท่านคืนแก่ท่าน และท่าน จงรับประทานอาหารอยู่ที่โต๊ะของเราเสมอไป และเขาก็กราบถวายบังคมและทูลว่า ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเป็นผู้ใดเล่า ซึ่งฝ่าพระบาทจะทอดพระเนตรสุนัขตายอย่างข้าพระบาทนี้ และพระราชาตรัสเรียกสิบา มหาดเล็กของซาอูล และตรัสแก่เขาว่า บรรดาสิ่งของที่เป็นของซาอูล และของวงทั้งสิ้นของท่าน เราได้มอบให้แก่โอรสเจ้านายของเจ้าแล้ว ตัวเจ้า และพวกบุตรของเจ้าและเหล่าคนใช้ของเจ้าต้องทำนาให้เขา และนำผลพืช ที่ได้นั้น เข้ามาเพื่อโอรสแห่งเจ้านายของเจ้าจะได้มีอาหารรับประทาน แต่ เมฟิโบเชตโอรสแห่งเจ้านายของเจ้านั้น จะรับประทานอาหารที่โต๊ะของเราเสมอไป ฝ่ายสิบามีบุตรชายสิบห้าคนกับคนใช้ยี่สิบคน คุณผู้ฟังครับ ในบทความอันทรงพลังที่ชื่อ ลูกของผมรู้จักคุณไหม ซึ่งเขียนโดยนักเขียนข่าวกีฬาที่ชื่อโจนาธาน จาร์กส์ ก็ได้เขียนถึงการต่อสู้กับมะเร็งระยะสุดท้ายและก็ความปรารถนาของเขาที่จะมีคนมาดูแลภรรยาและก็ลูกชายที่ยังเล็กอยู่นะครับ ตัวของเขาเองในวัย สามสิบสี่ ปีได้เขียนบทความชิ้นนี้ขึ้นเพียงหกเดือนก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับจาร์กส์เป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์และพ่อของเขาก็เสียชีวิตเมื่อเขายังเป็นหนุ่ม เขาได้แบ่งปันข้อพระคัมภีร์ที่พูดถึงการดูแลหญิงม่ายและลูกกำพร้า และเขาได้เขียนคำพูดไปถึงเพื่อนๆว่า เมื่อฉันเจอพวกนายบนสวรรค์มีเพียงอย่างเดียวที่ฉันจะถามคือ นายดีต่อลูกชายและภรรยาของฉันไหม ลูกชายของฉันรู้จักพวกนายไหม และเช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับ กษัตริย์ดาวิดถามว่าพงศ์พันธุ์ของซาอูลนั้นมีเหลืออยู่บ้างหรือเพื่อเราจะสำแดงสัจจกรุณาแก่ผู้นั้นโดยเห็นแก่โยนาธาน นะครับ บุตรชายคนหนึ่งของโยนาธานคือเมฟีโบเชต ผู้ที่เท้าของเขาเป็นง่อยจากอุบัติเหตุ ได้ถูกพามาหากษัตริย์ดาวิดบอกกับเขาว่าเราจะสำแดงสัจจกรุณาต่อท่านเพื่อเห็นแก่โยนาธานบิดาของท่านและเราจะมอบที่ดินทั้งหมดของซาอูลพระราชบิดาของท่านคืนแก่ท่าน และท่านจงรับประทานอาหารอยู่ที่โต๊ะของเราเสมอไป คุณผู้ฟังครับ ดาวิดได้แสดงความรักห่วงใยต่อเมฟีโบเชต และดูเหมือนว่าในที่สุดเขาก็ได้รู้จักดาวิดอย่างแท้จริง คุณผู้ฟังครับพระเยซูทรงเรียกร้องให้เรารักผู้อื่นเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักเรา ขณะที่พระองค์ทำงานภายในเราและก็ผ่านเรา ขอให้เราได้รู้จักพวกเขาเป็นอย่างดีและรักพวกเขาอย่างแท้จริง และในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณจะรู้จักผู้อื่นอย่างลึกซึ้งมากขึ้นได้อย่างไร และ การรักพวกเขาเหมือนที่พระเจ้าทรงรักคุณนั้น จะมีลักษณะเป็นอย่างไร และเดินทางมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์พระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยการพยายามที่จะรู้จักและรักผู้อื่นอย่างแท้จริงเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักและรู้จักข้าพระองค์ จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ในพระองค์ทุกสิ่งดูสวยงาม ทุกวันเดินในทางพระองค์ ไม่ว่าทางจะเป็นเช่นใด พระองค์ทรงอยู่ใกล้ เดินเคียงข้างฉันตลอดทาง ในพระองค์ชีวิตขอพึ่งพา วางทุกสิ่งในพระหัตถ์พระองค์ ไม่กังวลว่าเจอเรื่องร้ายใด พระองค์ทรงช่วยพ้นภัยขอไว้วางใจในพระองค์ ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป ในพระองค์ชีวิตขอพึ่งพา วางทุกสิ่งในพระหัตถ์พระองค์ ไม่กังวลว่าเจอเรื่องร้ายใด พระองค์ทรงช่วยพ้นภัยขอไว้วางใจ ในพระองค์ ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ใน รักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ใน รักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป